ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับมาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังการจับกุมเสี่ยแป้งนาโนดหรือว่านายชวลิตทองด้วงที่ถูกสืบภาค9ตม.และก็ตำรวจอินโดนีเซียจับกุมได้ที่บาหลีอินโดนีเซียในวันนี้นะครับนี่คือเบาะแสสำคัญชิ้นหนึ่งที่นำไปสู่การเจอตัวเสี่ยแป้งนาโนดเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อประมาณวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกำลังวิ่งหนีออกมาจากห้องพักในคอนโดมิเนียมแล้วก็มีชายคนนี้แหละครับนั่นก็คือเสี่ยแป้งนาโนดเดินตามหลังไล่มาอย่างรีบร้อนมาใส่เสื้อเอาข้างนอกเพื่อที่จะตามผู้หญิงคนนี้นะครับนี่คือหนึ่งในเบาะแสสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นของการตามไปจับกุมเสี่ยแป้งนาโนดได้ในวันนี้หลังจากที่ตามตัวกันมาเกือบ 8 เดือนนับจากวันที่ 20 ตุลาคมปีที่แล้วที่เสี่ยแป้งนาโนดวางแผนแหกโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชหลบหนีออกมาได้
Orang Aceh kan? Orang Aceh? Orang Aceh atau orang mana?
Anaknya mana? Telepon pemilik.